ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งแปลงผักแปลงนี้ที่ผมเว้าไว้ครับ เพิ่นปลูกบักพร้าวน้ำหอมอยู่เด้อครับ แต่เพิ่นลงผักชีจีน ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นลงเป็นผักคะน้าไปแล้วครับ อันนี้เพิ่นลงผักชีจีนครับ คนงานกำลังตัดครับ ครับ นี่เต็มไปหมดเลยครับ คนงานเพิ่นกำลังตัด เบิ่งไปพร้อมๆ กันครับ แต่สวนนี่เพิ่นเฮ็ดคักอีหลีครับนี่ ครับนี่ คนงานเพิ่นกำลังตัดเต็มเลยครับ หลายเด้อครับ คนงานเพิ่นกำลังตัดเต็มเลย ครับนี่ ตลอดแนวเลยครับ ผมสิบ่ได้ย่างไปดอกเด้อครับ ผมถ่ายให้เบิ่งไปซื่อๆ ผมบ่ได้ย่าง ผมบ่ได้ย่าง แค่นี้ล่ะ เพราะว่ารถผมมันขวางทางรถเพิ่น เดี๋ยวรถเพิ่นสิลงมา ครับผม นี่ครับ ผักชีจีนนี่ครับเนี่ย เป็นคลองเพิ่นยก เพิ่นปลูกบักพร้าวน้ำหอมก่อนครับ ปลูกพร้าวน้ำหอม งวดที่แล้วเพิ่นลงคะน้าไปแล้ว ตัดไปแล้ว งวดนี้เป็นผักชีจีน งวดหน้าเพิ่นบอกว่าสิเป็นผักกาดขาวครับ เพิ่นสิลงจั่งซี้ตลอดครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนกว่าสิได้เก็บบักพร้าว บักพร้าวสิได้ผลครับ ครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ อ่ะ คอยติดตามตอนต่อไปเบิ่งได้กับมันเด้อครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ผมสิมีคลิปใหม่ๆ ไปให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ ครับ ขอบคุณครับ